แบตลิเธียมคือของคู่กันกับ Reach Truck มือสองในยุคปัจจุบันนี้มาลองดูเหตุผลกันนะฮะก็แบตเสื่อมนี่ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับผมแบตมือสองแบตกดเก่าๆเสื่อมหรือไม่เสื่อมมันดูยากอย่างที่มีคลิปหนึ่งที่ผมได้ลองทำไปแล้วนะครับลองเช็คแต่ละเซลล์ดูแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมเลยก็จบทุกปัญหาใช้ยาวๆไปเลยครับส่วนใหญ่ประกันลิเธียมก็จะอยู่ห้าปีหกปีกันยาวๆเลยถ้าเซลล์ไหนเสื่อมเขาก็จะรับประกันให้เซลล์นั้นเลยนะฮะไม่ต้องเติมน้ำกลั่นจอดไว้ก็ไม่ต้องกลัวแห้งไม่ต้องหยุดงานเพื่อมาเปิดฝาแล้วก็เติมน้ำกลั่นลงไปชาร์จไวใช้ได้นานลิเธียมบางรุ่นเนี่ยชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็กลับมาใช้งานได้แล้วชาร์จตอนเที่ยงได้เลยประหยัดเวลากับรถแบต lead acid มากเลยครับเพราะว่าตัวนั้นต้องใช้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยทีเดียวใช้งานได้แม้แต่แบตเหลือน้อยแบตกดแรงตกไวนะครับผมถ้าแบตหมดแล้วลิเธียมเนี่ยแรงสม่ำเสมอถึงจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเหลือเหมือนเดิมนะครับผมใช้ Reach Truck มือสองได้กับทุกรุ่นนะครับผมเปลี่ยนแบตลิเธียมก็ใช้ได้หมดเลยครับผมโตโยต้านิชินยูโคมัสุเฮรินะครับผมหรือแบรนด์อื่นๆแค่วัดขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงแล้วก็น้ำหนักมาก็สามารถลงได้เลยคุ้มค่าในระยะยาวถึงราคาสูงกว่าในวันแรกนะครับแต่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไม่ต้องซ่อมบ่อยนะครับผมคิดเป็นต้นทุนต่อชั่วโมงถูกกว่ามือสองแบตเดิมเยอะมากสรุป Reach Truck มือสองที่ดีถ้าเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมนี่สุดยอดมากนะครับผมไม่ได้อวยนะครับผมลองหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆก่อนได้นะครับผมถ้าเอาแบตที่ติดรถเดิมมาเลยมันใช้ได้ครับสี่ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้แต่ก็กลับเป็นเรื่องเดิมว่าเป็นแบตน้ำนะครับผมก็ต้องเติมน้ำกลั่นต้องดูแลนะครับสุดท้ายแล้วใช้แบตลิเธียมจ่ายจบคืนทุนไวนะครับผมเน้นนะครับถ้าใช้เยอะถ้าใช้น้อยก็แบตเดิมๆไปก็ประหยัดครับผม